สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแจ็คอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในแบบฝึกนะคะ เล่มสีชมพูนะคะ แบบฝึกเล่มที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องกันอยู่หนึ่งบทนะคะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ ต่อเต่าหลังตุง มันมุ่งหน้าคาน ไปสู่ลำธาร อาหารมากมาย ค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ค่ะ ต่อเต่าหลังตุง มันมุ่งหน้าคาน ไปสู่ลำธาร อาหารมากมาย เด็กๆท่องทันไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆท่องยังไม่ทัน เด็กๆสามารถกลับไปย้อนท่องได้เปิดเปิดท่องได้อีกนะคะ ตามคลิปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ที่คุณครูพาท่องไปเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ในแบบฝึกทักษะเล่มนี้เลยค่ะ แบบฝึกทักษะเล่มที่สองนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆเขียนตัว T นะคะ ตัวอักษร T พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆคะ ตัว T พิมพ์ใหญ่เขียนยังไง เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้นะคะ เขียนยังไม่ถูกวิธี เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิดีโอการเขียนตัว T ที่ถูกวิธีกันเลย เราไปดูกันเลยนะคะ
ที ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน
ค่ะ เด็กๆคะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนตัว T ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ต่อไป นะคะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะตัวทีที่เขียนเขียนที่ถูกวิธีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆเราไปดูกันเลยนะคะ
T ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน
เด็กๆคะเด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะในแบบฝึกหัดของเรานะคะตัวทีคุณครูเขียนมาให้เด็กๆครึ่งตัวนะคะฉะนั้นเด็กๆต้องเขียนให้เสร็จสมบูรณ์นะคะเหมือนวิดีโอที่เราดูมาเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะต่อไปหน้าที่สองหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะเขาให้เด็กๆเขียนตัวเลขเด็กๆดูซิตัวเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะตัวเลขสิบไทย นะคะเลขสิบไทยมีเลขอะไรกับเลขอะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะ เด็กๆคะเด็กๆเขียนเลขไทยถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนยังไม่ถูกนะคะคุณครูมีวิดีโอการเขียนเลขไทยที่ถูกวิธีมาให้เด็กๆได้ดูกันเราไปดูกันเลยค่ะ
เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูวิดีโอการเขียนเลขสิบไทยไปแล้วใช่ไหมคะหนึ่งรอบเด็กๆดูทันไหมคะลูก ค่ะถ้าเด็กๆยังดูไม่ทัน เดี๋ยวคุณครู จะให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ
เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูวิดีโอการเขียนเลขสิบไทยไปแล้วนะคะเด็กๆเขียนได้ไหมคะ เด็กๆดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะ เลขสิบไทยคุณครูเขียนมาให้แค่ครึ่งเดียวนะคะฉะนั้นเด็กๆเขียนให้เสร็จสมบูรณ์นะคะเหมือนคิดเหมือนวิดีโอที่คุณครูให้เด็กๆดูกันเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เด็กๆต่อไปรายงานหน้าที่สามนะคะหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆวงกลมรูปภาพนะคะที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะภาพไหนที่เหมือน ภาพแรกนะคะที่อยู่ในช่องแรกข้างหน้าเด็กๆมาหาเด็กๆก็วงกลมใส่ลงไปนะคะวงกลมเสร็จแล้วนะคะเขาให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะภาพแรกและ ภาพที่เหมือนกับภาพแรกด้วยที่เด็กๆวงกลมไปนะคะเด็กๆทำได้ไหมคะ ค่ะต่อไปนะคะเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายกันหน้าที่สี่นะคะหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สี่นะคะเขาให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทยนะคะตัวอะไรคะเด็กๆตัวต่อเต่านั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนต่อเต่าถูกไหมคะ ค่ะถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ถูกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิดีโอการเขียนต่อเต่าที่ถูกวิธีเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอเต่า เขียนหัวกลมๆ ขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงต่อลงมา
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆดูไปแล้วเด็กๆทันไหมคะ เขียนได้ไหมคะเด็กๆค่ะถ้ายังเขียนไม่ถูกเขียนยังไม่ทันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอเต่า เขียนหัวกลมๆ ขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงต่อลงมา
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูวิดีโอการเขียนต่อเต่าที่ถูกวิธีไปแล้วสองรอบนะคะเด็กๆเขียนได้ไหมคะ เด็กๆคะในใบงานของเรานะคะจะเป็นต่อเต่าที่เขียนไว้ครึ่งเดียวนะคะฉะนั้นเด็กๆเขียนต่อเต่าให้เสร็จสมบูรณ์นะคะเหมือนเหมือนวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ค่ะคุณครูฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยสอนการบ้านของเด็กๆเพิ่มเติมด้วยนะคะและคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ